คณิตแนวประยุกต์เรื่องอัตราเงินเฟ้อที่มีโอกาสออกข้อสอบสำหรับน้องม ห้า และก็ม หก ดูได้เลย เริ่มเลยนะ ก็ แนวนี้เนี่ยจะเป็นแนวเรื่องอัตราเงินเฟ้อ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าเฮ้ยอะไรคืออัตราเงินเฟ้อ คำว่าอัตราเงินเฟ้ออันนี้พี่คัดลอกมาจากหนังสือสสวทนะให้เครดิตเขาเลย เขาบอกว่าในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ย ไอภาวะเงินเฟ้อเนี่ย ภาวะเงินเฟ้อเนี่ยเขาหมายถึงเขาหมายถึง ไอภาวะเงินเฟ้อเนี่ยเขาหมายถึงภาวะที่ราคาสินค้าและบริการเอาง่ายๆอ่ะภาวะที่ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นจำแค่นี้เลยกันเป็นภาวะที่ราคาสินค้าเนี่ยเพิ่มขึ้น แต่ และและและทำให้และก็คือมันสวนทางเอาง่ายคือสินค้าเพิ่มขึ้นแต่มูลค่าที่แท้จริงของเงินนะลดลง สินค้าเพิ่มขึ้นแต่เงินเราลดลงเช่นเช่น เมื่อยี่สิบปีที่แล้วโอ้นานเหมือนกันเนี่ย เขาบอกว่าข้าวแกงอ่ะ จานละสิบบาทพี่ว่าน้องนึกภาพไม่ออก ว่าอะไรมันคือข้าวแกงจานละสิบบาทปัจจุบันอาจจะมีห้าสิบ หกสิบ ร้อยหนึ่งก็มีสองร้อยก็อาจจะมีใช่ไหม เมื่อยี่สิบปีที่แล้วจานละสิบบาทเองเกิดไม่ทันนะเกิดไม่ทันบอก เขาบอกว่าเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยจานละสิบ อีกสิบปีต่อมา ราคาเพิ่มเป็นยี่สิบ ปัจจุบันสี่สิบบาท แสดงว่าถ้าน้องเนี่ยมีเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ย สมมุตินะ เมื่อก่อนยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ถ้าน้องมีเงินหนึ่งร้อยบาท ถ้าเมื่อเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะ ยี่สิบปีที่แล้วนะน้องมีเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ย แล้วข้าวแกงจานละสิบบาท ถ้ามีหนึ่งร้อยแล้วข้าวจานละสิบบาทน้องจะซื้อได้กี่จาน น้องจะซื้อข้าวแกงได้ถึงสิบจาน ก็เอาสิบบาทไปหารหนึ่งร้อยใช่ไหมก็จะซื้อข้าวแกงได้สิบจานเพราะว่าสิบจานสิบบาทก็หนึ่งร้อยพอดี เสร็จแล้วเขาบอกว่าอีกสิบปีต่อมา ก็คือพูดง่ายๆสิบปีที่แล้ว พอสิบปีที่แล้วเนี่ย เออเขาบอกว่าเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ย มันจะไม่ใช่ซื้อข้าวแกงได้สิบจานแล้วจะไม่ใช่แล้วเพราะว่าราคาของอ่ะมันจะต้องขึ้นตลอด ถูกต้องไหมเขาบอกว่ามันขึ้นเป็นยี่สิบบาทแสดงว่าก็เอายี่สิบไปหารหนึ่งร้อยก็จะซื้อได้แค่ห้าจานเห็นไหม น้องสังเกตแบบนี้ ไอ้เงินหนึ่งร้อยของน้องเนี่ย มันคือหนึ่งร้อยเท่าเดิมแต่ซื้อข้าวแกงได้ไม่เหมือนเดิม ยิ่งแบบเขาเขายิ่งยิ่งน้องอ่ะเอาเงิน คือยิ่งน้องอ่ะเอาเงินทิ้งไว้นานๆอ่ะเงินจำนวนเท่าเดิมทิ้งไว้นานๆอ่ะ เงินมันจะค่าของเงินอ่ะมันจะลดลง เห็นไหมก็เมื่อก่อนซื้อได้สิบจาน ปัจจุบันซื้อเอ้ยเมื่อยี่สิบปีที่แล้วซื้อได้สิบจาน สิบปีถัดมาซื้อได้แค่ห้าจาน ปัจจุบันตอนนี้ที่น้องฟังอยู่ อาจจะซื้อไม่ได้เลยสักจานก็ได้ เงินหนึ่งร้อยเนี่ย เห็นไหมแสดงว่าเงินหนึ่งร้อยเหมือนเดิม แต่ซื้อข้าวแกงซื้อของซื้อนู่นซื้อไม่เหมือนเดิม ราคาของขึ้นเรื่อยๆ แต่แอบแต่เงินหนึ่งร้อยอะอยู่เท่าเดิม คนเนี้ยเขาเรียกว่าภาวะเงินเฟ้ออ่ะเขาเรียกว่าภาวะเงินเฟ้อ คนก็เลยแบบ ถ้าเขามีเงินกันเยอะๆนะ เขาก็เลยไม่นิยมฝากอ่าพวกธนาคารอะไรพวกนี้เนาะ ก็คืออ่าเอาง่ายๆเลยว่า ถ้าเขามีเงินกันเยอะๆเนี่ย เขาจะไม่เก็บเงินไว้อยู่กับตัว สมมติมี ยี่สิบสามสิบ ล้าน เขาจะไม่เก็บเงินไว้กับตัว คือเขาจะเอาเงินพวกนี้ไม่ก็อาจจะมีฝากธนาคารบ้างหรืออาจจะไปซื้อที่ซื้อคอนโด ซื้อห้องพักปล่อยเช่าพวกเนี้ย เพราะว่าถ้าเอาเงินไว้กับตัวเนี่ย เงินมันจะลดลง ใช่ไหมมูลค่าของเงินจะลดลง ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าภาวะเงินเฟ้อ อ่ะ ดูกัน เขาบอกว่าถ้าสมมุติเนี่ย อัตราเงินเฟ้อคงตัว อ่า ถ้าสมมุตินะ อัตราเงินเฟ้อคงตัว คนบรรทัดนี้นะ มูลค่าของเงินนะเวลาที่ใดๆสามารถคำนวณได้ดังนี้ ก็คือเขาให้สูตรมาว่า วี ที เท่ากับ วี ศูนย์ คูณ e ยกกำลัง อาร์ ที แล้วก็มาดูว่า วี ที คือมูลค่าของเงินณเวลาที่ใดๆ วี ศูนย์ ก็มูลค่าของเงินณเริ่มต้น แสดงว่า วี ศูนย์ คือเริ่มต้น แล้วก็ R เป็นอัตราเงินเฟ้อต่อปีน้องวงเล็บให้พี่หนึ่ง R ต้องหารร้อยด้วย เสมอ R จะต้องหารร้อยด้วย มาดูโจทย์กัน อันนี้ก็คัดลอกมาจากหนังสือสสวท เขาบอกว่าให้อัตราเงินเฟ้อคงตัว เฮ้ย อัตราเงินเฟ้อคือใครนะ อัตราเงินเฟ้อคือใครนะ คือ R แสดงว่า R เท่ากับ สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พี่บอกว่า R ต้องหารใครนะ ก็คือเปอร์เซ็นต์ก็คือส่วนร้อย พูดง่ายๆ ก็จะเป็น สองจุดหกห้า ส่วนร้อย เพราะฉะนั้น R ที่เป็นอัตราเงินเฟ้อเนี่ย มันจะขยับไปสองจุด ใช่ไหม ก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ อย่างเงี้ย เอางี้ คนเนี้ยเวลาพี่ทำนะ พี่ก็จะเติมศูนย์ให้เขา แล้วก็อ่าพอหารร้อยจุดจะต้องเหยียบไปข้างหน้าสองจุด ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองหกห้า คนนี้คือ R พอหารร้อยก็เหยียบไปข้างหน้า ถ้าคูณร้อยก็เหยียบไปข้างหลัง สองตำแหน่ง เขาบอกว่าจงหาว่าเงิน หนึ่งแสนบาท น้องขีดคำว่าที่มีในปัจจุบัน แสดงว่าคนนี้คือเงินณเวลาเริ่มต้น เพราะเขาบอกคำว่าปัจจุอะไร ปัจจุบัน ถ้าน้องเจอคำว่าปัจจุบันเนี่ย มันจะหมายความว่าเงินหรือข้อมูลที่โจทย์ให้มันคือณเริ่มต้น เริ่มต้นคือ V อะไร วี ที หรือ วี ศูนย์ วี ศูนย์ แสดงว่า วี ศูนย์ เนี่ย วี ศูนย์ เนี่ย เขาจะเป็น หนึ่งแสน บาท อ่า เขาจะเป็น หนึ่งแสน บาท เขาบอกว่าไอ้เงิน หนึ่งแสน บาทเนี่ยจะมีมูลค่าของเงินเท่าไหร่ ในอีกสิบปีข้างหน้าคือน้องเดาได้เลยว่ามันต้องน้อยกว่าแสนแน่ๆเพราะว่าเงินเท่าเดิมนะแต่เวลาผ่านไปมูลค่าของเงินจะต้องทำไมลงจะต้องลดลงจะต้องลดลงทีนี้ เราก็เลยมาเข้าสูตรว่าเฮ้ยเขาอยากรู้ว่าเงินในอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ย เงินในอีกสิบปีข้างหน้าจะมีมูลค่าเท่าไหร่ ถ้าเงินในปัจจุบันคือ หนึ่งแสน บาทแสดงว่าเขาหา วี ที แต่ว่าเขาต้องการกี่ปีนะสิบปีแสดงว่า วี ที ที่ T เท่ากับสิบเพราะว่าเขาต้องการสิบปีถูกต้องไหมก็คือพูดให้เขาต้องการ วี สิบ วี สิบ ก็จากสูตร วี ที เท่ากับ วี ศูนย์ อ่า วี ศูนย์ คูณกับ อ่า E E E ยกกำลัง อาร์ ที อ่ายกกำลัง อาร์ ที แล้วเขาต้องการเอ่อสิบปีข้างหน้าก็แทน t เป็นเลขสิบก็คือเขาต้องการ วี สิบ แล้ว วี ศูนย์ คือ หนึ่งแสน วี ศูนย์ คือ หนึ่งแสน E จริงๆค่าของ E ก็ประมาณ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด ใช่ไหมอ่าแล้วก็ยกกำลัง R R คือเท่าไหร่เนาะ R ก็คือคนนี้ ศูนย์จุดศูนย์สองหกห้า ขอซูมแป๊บนะ ศูนย์จุดศูนย์สองหกห้า คนนี้คือ R แล้ว T ก็คืออีกสิบปีข้างหน้า T ก็คือสิบ ก็จับเข้าคูณกัน ดังนั้นดังนั้น น้องก็จะได้เป็น หนึ่งแสน หนึ่งแสน คูณกับ สองคนนี้เขาจะคูณกัน ถูกไหมถ้าคูณสิบจุดก็จะเหยียบไปด้านหลังแสดงว่าจุดจะเหยียบมาด้านหลังตำแหน่งหนึ่ง น้องก็จะได้เป็น R E ยกกำลังลบ ศูนย์จุดสองหกห้า เป็นเท่านี้เป็นเท่านี้ ก็จะเลื่อนไปข้างหลังหนึ่งตำแหน่ง ก็จะเป็นศูนย์ลบ ศูนย์จุดสองหกห้า ซึ่งซึ่ง ถ้าเป็นในทางหนังสือแบบเรียนเนี่ยหนังสือแบบเรียนนะที่เขาเฉลยอะ เขาจะคิดคำนวณค่าคนนี้มาให้น้อง ว่ามีค่าเท่าไหร่แล้วเขาก็คูณหนึ่งแสนแล้วก็ตอบให้น้องเลย แต่พี่มองว่าที่โจทย์เนี่ยที่โจทย์ถ้าน้องถ้าเขาออกสอบนะเขาจะต้องกำหนดมันไม่มีใครจำได้ ว่าคนเนี้ย e กำลังลบ ศูนย์จุดสองหกห้า มันเท่าไหร่เขาจะต้องกำหนดมาแบบนี้ ซึ่งไอ้ค่าที่กำหนดมาพี่ก็ประมาณจากในหนังสือว่ามันจะต้องประมาณเท่านี้ แสดงว่า e ยกกำลังลบ ศูนย์จุดสองหกห้า น้องก็เอาคนนี้มาแทน ก็จะเป็น หนึ่งแสน หนึ่งแสน คูณกับ ศูนย์จุดเจ็ดหกเจ็ดสองศูนย์ห้าเก้า อ่าก็ประมาณมาจากในหนังสือแบบเรียน เสร็จแล้วถ้ามาคูณ หนึ่งแสนเนี่ยไอ้ศูนย์มันจะมีห้าตำแหน่งก็คือเลื่อนจุดไปห้าตัวใช่ไหมเลื่อนจุดไปห้าตัวก็จะเป็นเพราะว่า หนึ่งแสนคือสิบกำลังห้าก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะเป็น เจ็ด หก เจ็ด สอง ศูนย์ ห้าจุดเก้า อ่าก็คือจำนวน เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ เหมือนพี่พี่เล่นเกินปะ เอาใหม่เอาใหม่ขออนุญาตต้องเลื่อนห้าตำแหน่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเออมันเลื่อนเกินเลื่อนเกินน้องก็จะตอบเป็น เจ็ดหกเจ็ดสองศูนย์จุดห้าเก้า เออเมื่อกี้น่าจะไปเลื่อนหกตำแหน่งอ่า sorry เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ามีลูกน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินในอีกสิบปีข้างหน้าคือ วี สิบ อ่าเงินในอีกสิบปีข้างหน้า เงินในอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ย มันจะมีค่าประมาณ เจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบจุดห้าเก้า บาท จากเดิมมีเท่าไหร่นะ หนึ่งแสน แสดงว่าถ้าเอาเงินทิ้งไว้อะไม่ได้ทำอะไรอะทิ้งไว้เฉยๆอะ อีกสิบปีผ่านไป เงินของเราอะ จะเหลือ เจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบจุดห้าเก้า บาท โอเคเนาะก็ประมาณนี้ สุดท้ายที่สุดก็ฝากความรู้ดีๆในคลิปนี้ด้วยเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปเสริมพวกแนวประยุกต์ให้อีกเรื่อยๆนะครับไว้ติดตามกันได้เลยก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆนะทุกคนสู้ๆนะ